บ้านนะครับ สามแต้มสามหางเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ถือว่าหมานว่าเด็ดครับ นี่ก็ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ดักหนู หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ได้หนูท้องขาวมาสามแต้ม ส่วนหนูพุกไม่ได้เลยเนาะ ถือว่าเด็ดอยู่ครับ บักหำโป ครับ ติดตามคลิปหน้าครับ ว่าผมจะทำคลิปอะไรต้องติดตามครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปซ้ำอีกเนาะ ทิ้งระยะห่างวันสองวันเนาะ สวัสดีตอนเช้า ย่างหนูครับ ทุกคน สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว FC ทุกคน เอาไปกินข้าวเนาะ เมื่อเช้ามัวแต่ไปเก็บดอกงิ้วเนาะ ก็เลยปิ้งย่างหนูไว้ด้วย กินข้าวเช้าสายไปหน่อยเนาะ วันนี้ส่งหลานวายุไปสอบ ไข่ต้ม ปิ้งย่างหนู ถ้าไม่สุกเอาไปย่างใหม่ จะไหม้แล้ว ซอยเบบอก ซอยบีบุญรั้ว ซอยบุญรั้ว ยายบุญ ซอยบีบุญรั้ว ซอยธรรมโชค นี่เส้นหมี่ปลากระป๋อง นี่ของเหลือ <laughs> ข้าวเก่าได้หุง จิ้มพริกป่นมะนาว จะจกกินตับก่อนบ่นั่นน่ะ เล็บยาวๆ นั่นน่ะ ร้อน ร้อน ไม่มีใครแย่งหรอก FC เขาจะมาแย่งบ่ ขอดู ขอดูเฉยๆ มาเด้อกินข้าว มาเด้อ มาเด้อกินข้าว หนูย่าง โอ้ย เปรี้ยว แบบบ้านๆง่ายๆ สวัสดีตอนเช้าๆ เช้าที่ไหนสายแล้วเนี่ย ดักหนูมาก็มาปิ้งย่างครับ รอบที่แล้วคั่ว รอบนี้เอามาย่าง หนูท้องขาว ไข่ต้ม ไข่เป็ด ให้หมดเลยบ่ครับ เอาตัวเดียวครับ ครับ ครับ แซ่บหลาย ได้หนูย่าง ลืม <laughs> แกงนี่เลย โอ้ ปอกไข่ไม่เป็น ปอกไข่ไม่สวยเลย นั่น ลอกหมดแล้ว
ตัวเดียว
อ๋อ วายุ เมื่อเช้ายังปอกได้ง่าย นี่ นี่เลย ปักนี่เลย อะไรมากมาย ไม่ผ่านปอกไข่ ปอกไข่แข่งกันน่าจะแพ้เขาเลย ให้ปอกได้สวย ปอกได้ดี ไข่เป็ด ย่างไหม้หนังกรอบเลย ลุก มือก่อนเลย ดูนะ ไว้ เอาไปมาต้มดีดิ หนักต้มมันบ่ ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แซ่บ นี่ หนูย่าง แซ่บแบบบ้านๆ แซ่บ แซ่บคักเนาะ วับ